รักเธอใจมันยังคงดึงดันมันยังเป็นอยู่อย่างนี้ <Yeah. S 1> หา้หามห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้งดึงดันไปรักเธอ,อ ตัวเองว่าพอสักทีกับเธอคนนี้ไม่ตั้งไปเจอไม่มีวันเป็นจำาของใจเธอใจมันยังเกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อฟังจบยังเยี่ยมเลยเยี่ยมมากสุดยอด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 เออ้ยดีจริงดีจริงไม่ไม่ไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่แต่ว่าแบบเออที่มันต้องเนี่ย กรู้ถึงรู้เนี่ยมันจะได้รู้สึกว่ามันเราเราเรรู้ถึงรู้ใช่ไหมก็รู้ถึงรู้ไม่มีสิทธิ์รักเธอยใจมันยังคงดึงดันมันยังเป็นอยู่อนนี้เ้่ามันตัวเองได้เพราะเลยอ่ะบอกให้ร้องเพราะ่อเกาเพาะได้นะ โอ้เออเมื่อกี้รู้สึกว่าดีกับทุกรอบเลยดีป่ะ <laughs> เอ <laughs> เอเงี้ย <laughs> จำจำฟิลนี้คือแบบไม่ต้องไปเก่งคอมมากเพราะี่พี่เห็นเอี่ยวแบบเออใช่ไงฮอสบายคิดว่าเราแบบร้องได้สบายเพลงอะไอย่เงยสบายสบายข้นมาร้องเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเกง่งอะไรมาก